วันนี้ก็เข้ามาอยู่ในธรรมบรรยายเช่นเคย ในพุทธวจนะสมบูรณ์ชะแนลช่อง ทาน ที่บัณฑิต ที่บัญญัติไว้ เรื่องของผลของการทาน นี่แหละสาธุชนพุทธมามกะทุกท่านทุกคน ทานนั้นเป็นอย่างไร จะบรรยายให้สาธุชนทั้งหลายได้เข้าใจและได้ฟังต่อไป ภิกษุทั้งหลายและท่านทั้งหลาย ธรรมสามประการนี้บัณฑิตได้ บัญญัติไว้ สัพพบุรุษได้บัญญัติไว้สามประการเป็นอย่างไรคือ เป็นอย่างนี้ ก็หนึ่งทาน สองบรรพชา สามมาตาปิตุอุปฐานะ การบำรุงบิดามารดา ภิกษุทั้งหลาย ธรรมสามประการนี้แลบัณฑิตบัญญัติไว้ สัพพบุรุษบัญญัติเอาไว้ และก็มีคาถาผนวก ท้ายพระสูตรไว้ว่า ทานการไม่เบียดเบียน ความสำรวม การฝึกตน การบำรุงมารดาและบิดา สัพพบุรุษบัญญัติไว้เหตุที่บัณฑิตเสพ เป็นเหตุของสัพพบุรุษ สัพพบุรุษ ผู้เป็นคนดี เป็นพรหมจารีบุคคล ผู้ที่เป็นอริยะ สมบูรณ์ด้วยทัศนะ การเห็นด้วยปัญญา ย่อมถึงโลกอันเกษม ดังนี้สาธุชน ลักษณะผู้มีศรัทธาเลื่อมใส ท่านทั้งหลายและภิกษุทั้งหลาย พึงทราบบุคคลมีศรัทธาเลื่อมใส โดยฐานะสามประการ สามประการเป็นอย่างไรเล่า ก็คืออย่างนี้ หนึ่ง เป็นผู้ใคร่ที่จะเห็น ท่านผู้มีศีล สอง เป็นผู้ใคร่ที่จะฟังธรรม สาม มีใจปราศจากมลทิน คือ ความตระหนี่ อยู่ครองเรือน มีการบริโภค อันปล่อย อยู่เป็นประจำ มีฝ่ามือ อยู่ครองเรือน มีการบริจาค อันปล่อยอยู่เป็นประจำ มีฝ่ามืออันชุ่ม ยินดีในการสละ เป็นผู้ ควรแก่การขอ ยินดีในการให้ และการแบ่งปันแก่ผู้อื่น นี่แหละท่านทั้งหลายภิกษุทั้งหลาย ฟังพึงทราบว่า คนมีศรัทธาเลื่อมใส มีฐานะสามประการ อย่างนี้แล สาธุชนพุทธมามกะทั้งหลายเอ่ย บัดนี้ก็มีคาถาผนวกท้าย ในพระสูตรตามเคย บุคคลผู้ใคร่จะเห็นทาน เห็นท่านผู้มีศีล ปราศจาก ปรารถนาจะฟังพระสัทธรรม กำจัดความตนีอันเป็นมลทิน นั่นแลเรียกว่าผู้มีศรัทธา สาธุชนพุทธมามกะ ปฏิปทาสมควรแก่คฤหัสถ์ การปฏิปทา อันสมควรแก่คฤหัสถ์นั้นเป็นอย่างไร คหบดี อริยสาวกผู้ประกอบด้วยธรรมสี่ประการ ชื่อว่า เป็นผู้ปฏิบัติปฏิปทาสมควรแก่คฤหัสถ์ อันเป็นเหตุ ให้ได้ยศ และเป็นไปเพื่อเกิดในสวรรค์ สี่ประการเป็นอย่างไรเล่า ก็คือสี่ประการเป็นอย่างนี้ หนึ่งเป็นผู้บำรุงภิกษุสงฆ์ด้วยจีวร สอง เป็นผู้บำรุงภิกษุสงฆ์ด้วยบิณฑบาต สามเป็นผู้บำรุงภิกษุสงฆ์ด้วยเสนาสนะ สี่ เป็นผู้บำรุงภิกษุสงฆ์ด้วยคีรณปัจจัยเภสัชบริขาร คือยากับเครื่องใช้ ในการรักษาโรคนั่น นิรคหบดี อริยสาวกผู้ประกอบด้วยธรรมสี่ประการเหล่านี้แล ชื่อว่าเป็นผู้ปฏิบัติปฏิปทา อันสมควรแก่คฤหัสถ์ อันเป็นเหตุ ให้ได้ยศ และเป็นไปเพื่อสวรรค์ สาธุชนบัณฑิตทั้งหลายบำรุงท่านผู้มีศีล ผู้ดำเนินไปโดยชอบ ด้วยจีวร ด้วยบิณฑบาตและเสนาสนะและคีรณปัจจัยเภสัชบริขาร ชื่อว่าย่อมปฏิบัติปฏิปทาสมควรแก่คฤหัสถ์ บุญย่อมเจริญ แก่เขาทุกเมื่อ ทั้งกลางวันและกลางคืน เขาทำกรรมอันเจริญแล้ว ย่อมเข้าถึงฐานะ คือสวรรค์ ท่านทั้งหลาย การเกี่ยวข้องกันของ นักบวชกับคฤหัสถ์ ความเกี่ยวข้องกันของนักบวชกับคฤหัสถ์ ภิกษุทั้งหลายเอ๋ยท่านทั้งหลายสาธุชน พราหมณ์และคฤหบดีคหบดี ทั้งหลายผู้บำรุง เธอทั้งหลายด้วยจีวร บิณฑบาต เสนาสนะและคีรณปัจจัยเภสัชบริขาร ยา กับเครื่องใช้ ในการรักษาโรค ชื่อว่าเป็นผู้ มีอุปการะมากแก่เธอทั้งหลาย สาธุชน ภิกษุทั้งหลายเอ่ย การที่เธอทั้งหลายแสดงธรรม อันงามในเบื้องต้น งามในท่ามกลาง งามในที่สุด พร้อมทั้งอรรถะ พร้อมทั้งพยัญชนะ ประกาศพรหมจรรย์ อันบริสุทธิ์บริบูรณ์สิ้นเชิง แก่พราหมณ์และคหบดีเหล่านั้น ชื่อว่าเธอทั้งหลาย ก็เป็นผู้มีอุปการะมากแก่ชนเหล่านั้น ภิกษุทั้งหลายเอ๋ยคหบดี คฤหัสถ์ และบรรพชิตทั้งหลายต่างอาศัยซึ่งกันและกันอยู่ ประพฤติพรหมจรรย์ เพื่อถอนกิเลส อันเปรียบเสมือนห่วงน้ำ และจะทำซึ่งที่สุดแห่งทุกข์โดยชอบ ด้วยประการอย่างนี้แล สาธุชนพุทธมามกะ หลักในการจัดสรรทรัพย์ หลักในการจัดสรรทรัพย์นั่นเป็นอย่างไร คหบดี อริยสาวก นั่น ใช่โภคทรัพย์ ที่ตนหาได้มา ด้วยความเพียรเป็นเครื่อง ลุกขึ้น รวบรวมมาด้วยกำลังแขน มีตัวชุ่มด้วยเหงื่อ เป็นโภคทรัพย์ ประกอบด้วยธรรม ได้มาโดยธรรม เพื่อกระทำธรรม เพื่อกระทำกรรม ในหน้าที่สี่ประการ สี่ประการเป็นอย่างไรเล่า สี่ประการก็เป็นอย่างนี้คือ 1. อริยสาวกนั่น ใช่โภคทรัพย์อันตนหาได้มาโดยชอบธรรม ในการเลี้ยงตนให้เป็นสุข อิ่มหนำ บริหารตนให้อยู่เป็นสุขโดย ถูกต้อง ในการเลี้ยงมารดาและบิดา ให้เป็นสุขอิ่มหนำ บริหารท่านทั้งสอง ให้อยู่เป็นสุขด้วย ถูกต้อง ในการเลี้ยงบุตร ภริยาทาสและกรรมกรชายหญิงให้เป็นสุขอิ่มหนำบริหาร ให้อยู่กันอย่างเป็นสุขโดยถูกต้อง ในการเลี้ยงบิดในการเลี้ยงมิตรอำมาตย์ ให้เป็นสุขอิ่มหนำบริหาร ให้อยู่เป็นสุขโดยถูกต้อง นี่เป็นการบริโภค เป็นการบริโภคทรัพย์ฐานะที่หนึ่ง อันอริยสาวกนั่น ถึงแล้วบรรลุแล้ว บริโภคแล้วโดยชอบด้วยเหตุผล ดังนี้ ข้อสอง คหบดี ข้ออื่นยังมีอีกอริยสาวกนั้น ใช่โภคทรัพย์ อันตนหาได้มาโดยชอบธรรม ในการปิดกั้น อันตรายทั้งหลาย ทำตนให้ปลอดภัยจากอันตรายทั้งหลาย ที่เกิดจากไฟ จากน้ำจากพระราชาจากโจร หรือจากทายาท ที่ไม่เป็นที่รักนั่นๆนี่เป็นการบริโภค การบริโภคทรัพย์ฐานะที่สองอันอริยสาวกนั่นถึงแล้ว บรรลุแล้ว บริโภคแล้วโดยชอบด้วยเหตุผล ดังนี้ สาธุชน ข้อสามคหบดีข้ออื่นยังมีอีก อริยสาวกนั่น ใช่โภคทรัพย์อันตนหาได้มาโดยชอบธรรม ในการกระทำพลีกรรม ห้าประการคือญาติพีสงเคราะห์ญาติ อิทิ อติถีพลีสงเคราะห์แขก บุพเปตาพีสงเคราะห์ผู้ล่วงลับไปแล้ว ราชพีช่วยชาติ เทวตาพีสงเคราะห์เทวดา นี่เป็นการบริโภคทรัพย์ ฐานที่สามอันอริยสาวก นั่นถึงแล้วบรรลุแล้วบริโภคแล้วโดยชอบด้วยเหตุผล คหบดี ข้อสี่ ข้ออื่นยังมีอีกอริยสาวกนั่น ใช่โภคทรัพย์อันตนหามาได้โดยชอบธรรม ในการตั้งไว้ซึ่ง ทักขิณา อุทิศแก่สมณพราหมณ์ทั้งหลายผู้งดเว้นแล้วจาก ความประมาทมัวเมา ผู้ตั้งมั่นอยู่ในขันติและโสรจะ ผู้ฝึกฝน อย่างนี้สาธุชนพุทธมามกะ เพื่อฝึกฝนทำความงามทำความดับเย็นแก่ตนแล้ว อันเป็นทักขิณา ที่มีผลเลิศในเบื้องบน เป็นฝ่ายดีมีสุขเป็นผลตอบแทน เป็นไปเพื่อ พร้อมเพื่อสวรรค์ นี่เป็นการบริโภคทรัพย์ฐานที่สี่ เป็น ที่สี่อันอริยสาวกนั่นถึงแล้วบรรลุแล้วบริโภคแล้วโดยชอบด้วยเหตุผลนี้แล คหบดีทั้งหลายเอ่ย อริยสาวก ย่อมใช้โภคทรัพย์ที่ตนหาได้มาด้วยความเพียร เป็นเครื่องลุกขึ้นรวบรวมมาด้วยกำลัง แขน มีตัวชุ่มด้วยเหงื่อเป็นโภคทรัพย์ประกอบด้วยธรรม ได้มาโดยธรรม เพื่อกระทำกรรมให้หน้าที่ในหน้าที่สี่ประการเหล่านี้แล นี่ล่ะสาวก ทั้งหลายพุทธมามกาสาธุชน ที่บรรยายมานี่ก็สมควรแก่เวลา หวังว่าสาธุชนทั้งหลายคงจะเข้าใจไม่มากก็น้อย วันนี้สมควรแก่เวลาอาตมาขอจบไว้เพียงแค่นี้ก่อนเจริญพร